มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเดินขวัญ ขวัญแข็งยานี้ขาขวัญตายานีคิวขวัญนิ้วยานี้มือขวัญสะดือและท้องน้อย หมอพามเอินจ้อยจ้อยคอยมาสามือนี้วันนี้สามสิบสองขวัญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังปกเก่าธัมมังปกเก่าสังฆังปกเก่า ให้ กับเก่าให้กวดนี้นายกวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขาเลี้ยวเขากับเก่าอยู่สวัสดีสัพพะความโลกความความอะไรที่ยามกรรมกายคอยเป็นทหารการมีความเร็วแนวหนาในชีวิตนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเร็วสัพพะ สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรจงมีกรรมกายของเราเด้อตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างที่ทหารไทย เออสุภวังชัยมังคลังชัยยมหาคุณคุณมาทั้งครอบครัวของแม่เลย
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮาได้ผูกคอต่อแขนให้กับลูกกับเต้าของเฮา ถือว่างานสนีเป็นงานที่สำคัญกับบ้านกับเมือง บ่ถือแต่ผู้เดียวเด้บ้านก็ถือน้ำนะครับ ลุงตาพ่อแม่พี่น้องก็ได้ถือน้ำกัน นะครับมีความปิติยินดี รุ่งเรืองในชีวิตนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพเป็นทหารก็ให้ได้มีความสุขความเจริญโอ้ พอว่าน มาขึ้นครับขอบคุณหลายๆได้พอเด้อ เด็กเพียงจะได้ฟังเสียงอยู่ <laughs> แต่ก็เห็นหลายๆคนหลายๆท่านนะครับขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องของเฮามาแสดงความปิติยินดี โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับการเพิ่มผ้าบารมี ของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง นะครับ ต้องขอขอบคุณขอบคุณเอาตะเวนมาถึงแล้วตะเวนเพิ่นว่า ขันคำมามันสิมืดนะครับมันสิมืด เออเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นงานบุญนี่ครับพี่น้องไปเศร้าก็เห็นพี่น้องมาหลาย ได้มาทำบุญทำทานนำนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็มีการบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นมงคลกับลูกของเต้าของเฮา ได้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนี่คือหน้าที่ นะครับคือหน้าที่ของเฮา ยากครับคนลอยคนพันคนจับฉลากกันมันยากที่สิถือกระได เออ
อ่า
พอผู้ใหญ่บ้านทหารคงสิได้ให้ทางพอผู้นำ
น้องนนท์ไป อัดกดให้มันขึ้น วงกลมสีแดง
ได้พบปะแล้วก็
งามรอบๆบริเวณก็ได้เดี๋ยวลุงที่เอาเอาอยู่นี่
กับพี่กับน้องของเฮานะครับเชิญชวนพี่เชิญน้อง
งามกดต่อ
มารวมเป็น
กดตัวเก่ากดนี่ก็ได้
ให้กำลังอกกำลังใจนะครับกำลังใจเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับทุกคน
งามหยุด หยุดกดบนได้แต่ว่าตอนกดอัดกดปุ่มแดง
ทุกคนเลยว่ามีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วโดยใจ กันว่าบ่มีจิตใจแล้วผู้ไปคือกันนะครับได้มีกำลังใจจากพ่อจากแม่
กล้องนี้สิสวยกว่า
จากพี่จากน้องโดยเฉพาะมื้อนี้คุณตาคุณยาย
โอเค ภาพรวมอ่ะ
คุณปู่คุณย่าคุณพี่คุณน้องก็มาตุ่มมาโฮมน้ำกัน เป็นความปราปราบปลื้มปิติยินดีนะครับดังนั้นผมในฐานะมาทำหน้าที่ ก็ต้องขอบคุณกับพี่กับน้องส่วนใดที่กับผมเอง ไปทำหน้าที่ผิดพลาดก็ต้องอภัยจากพี่จากน้องหวังใจเหลือเกินว่าคุณงามความดีที่พ่อแม่พี่น้องได้มารวมทำวันนี้ก็ขอย้อนตอบสอบสนองไปหาคุณพ่อคุณแม่เฮาทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆเออเอามาพอผู้ใหญ่มา
อ้าว เอาครับก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับเด้อญาติพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล หลังจากเสร็จสิ้นจากพอพามนะครับทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้ก็จะได้ผูกแขน นะครับผูกแขนหลานเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลจะได้ไปรับใช้ชาติ นะครับก็ช่วงนี้ก็กำลังนะครับพี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกล นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับญาติพี่น้องพี่น้องเฮานี่แหละนะครับกำลังมาผูก คอต่อแขน เพื่อจะให้เป็นขวัญนะครับกำลังใจ กับผู้ที่ไปรับใช้ชาติ นะครับก็ ขอขอบคุณด้วยครับเด้อนะครับในนามเจ้าภาพนะครับดีใจน้ำอุ่นใจน้ำ ที่เห็นที่เห็นน้องนะครับมาตุ่มมาโฮมนะครับมาตุ่มโฮมกัน นะครับให้กำลังใจนะครับพอ อาสมยศนะครับพอผู้ซอยสมยศ แม่ละอองดาววงแค่เลื่อนนะครับเพิ่น สู่ขวัญนะครับให้ลูกไส้เพิ่น เป็นลูกไส้กกนะครับเป็นลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนสิไปรับอ่าเป็นไทยชาติเป็นทหาร พามล่องเอาเด้อ <laughs> อวยหนาอวยหลังห้นหนาห้นหลังพาม บาดเดียวกันกันแล้วแล้วก็เชิญ เชิญเด้อพอเด้อมองได้ สะดวกก็ตามอัธยาศัยรถ <laughs> ตามอัธยาศัยยางไปหารถถอดชุดผ้าหมวกบานนี่ ว่า นะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณญาติพี่น้องขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอขอบคุณ ที่ มาร่วมในงานนะครับมาร่วมในงานอบอุ่นใจนะครับเดี๋ยวเห็นแล้วก็อบอุ่นใจ บางท่านบางคนผมบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็มีผู้มาผูกก็เคยเห็นอยู่นี่ไม่ใช่วาด ขาดบ่ได้ดอกไม่ใช่วาด กำลังผูกแขนผู้ที่เป็นทหารต่อไปอันผู้คนผู้กำลังสิผู้เป็นทหาร ผู้ทหารผู้เสีย อยู่ทางนั่งทางซ้ายนะครับนั่งทางซ้าย ครูแก้วอยู่ทางพี่ อ่า พอ ทางแม่ ทางทงเนาะทางทงกับมาเอ้ยนี่มาแต่บ้านน้องหอยฟ้าขาว บ้านฟ้าขาวตัวนี่มาแต่มื้อเช้านี่มาซอยงาน บ่ได้ผูกแขนหลานบ่ยอมกลับเนาะเออ อ๋อ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ เป็นทหารสมัยสมัยนี้ก็สำบายอยู่ดอกเงินเดือนแต่ก็หมื่นกว่าตั้งแต่ผมเปลี่ยนเงินเดือนสี่ร้อยบาทเบี้ยเลี้ยงแปดบาท ซื้อไอติมกินยังบ่ทันได้อิ่มอยู่สมัยนั้น สมัยนี้เงินเดือนหมื่นกว่าเพื่อเป็นตนีทหารเด้ออดเอา เนาะเพราะว่าทหารเนี่ยก็ถือว่าเขาต้องมีระเบียบต้องไป ฝึกระเบียบระเบียบวินัยถ้าผู้ใดผ่านเป็นทหารมาก็คงสิรู้นะครับว่าระเบียบของวินัยของทหาร เพิ่นสิเฮ็ดให้คน ให้รู้รับความรับผิดชอบนะครับให้เฮ็ดให้รู้รับผิดชอบหน้าที่การงาน หน้าที่ของชายไทยนะครับเกิดมา เป็นลูกผู้ชาย ชาติไทยชายไทยเชื้อชาติไทยนะครับก็ต้องรับใช้ชาตินะครับถึงว่าผู้ว่าได้จับใบแดงถือก็ถือว่าเป็นทหารกองเกิน แต่ทหารคือเก่านะครับผู้บ่เคยผู้บ่ได้จับใบแดงก็เป็นทหาร ใบสรเก้าเพื่อทหารกองเกินแต่ว่าผู้ได้จับใบแดงได้จับใบแดงได้ก็ถือว่าเป็นทหารกองประจำการ นะครับปลดออกมาก็เป็นทหารกองหนุน นะครับแต่ผู้ใดได้ขึ้นสนามรบได้ไปรบชายแดนก็เป็นทหาร ผ่านศึกนะครับสมัยสมัยนี้ก็คงสิหายากอยู่กับทหารผ่านศึกแต่แต่สมัยก่อนเนี่ยมีนะครับมีหลายนะครับพอรุ่นผมก็ไป นะครับไปเป็นทหารก็ถือว่าไปอยู่ชายแดนถือว่าไป รบอยู่ชายแดนหกเดือนนะครับก็ได้รับใบบัตรผ่านศึกมานะครับก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับถือว่าเป็นเกียรติของวงตระกูล ที่เข้าได้ไปรับใช้ชาติ ผู้บ่มีบุญวาสนาบ่ได้เป็นเด้ จับอย่างไรก็บ่ถือ อะไรบ้านน้องหอยเออบ้านน้องหอยเพราะว่าขอโทษขอไป <laughs> บ้านน้องอีเรื่องมีผู้เดียวนะครับมีผู้เดียวไปจับถึงซ้ำ ใบแดง บ้านเพิ่นบ้านใหญ่ยี่สิบสามสิบคนยังถือยากเลย ฉะนั้นแล้วก็ผู้ที่มี วาสนานะครับผู้มีวาสนาก็จะสิได้เป็นนะครับเพื่อเฮาได้เป็นแล้วเฮาก็ต้องสำนึกนะครับสำนึกว่าเฮา บ่แม่นธรรมดาเนาะเส้นสิจับใบแดงได้ใบดำบ่อึดบ่อยากเลย ใบดำบ่อึดบ่อยากแต่เฮาไปจับผิดใบแดง เฮาต้องภูมิใจนะครับเฮาต้องภูมิใจแล้วไปก็ต้อง รักษา นะครับรักษาให้ได้ นะ เออนี่ก็ทางพ่อใหญ่เนาะครับบ้านปากซองมา เออมาหา หลายเนาะครับพี่น้องทางบ้านปากซองมา มาให้กำลังใจหลานให้กำลังใจ พอผู้ซอยสมยศ เห็นแล้วก็ น่าภาคภูมิใจนำ นะครับน่าภาคภูมิใจนำ พี่น้องทางบ้านปากซองนั่นเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่พี่น้องทางบ้านน้องอีเรื่องน้ำแน่ นะครับ เอา ผูกก็ให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับผูกให้อยู่ดีไม่แห้ง กันแม่นเอาเมียเพิ่นสิผูกให้หลายก็นี่อยู่ดอก อันนี้เป็นผูกทหารน้องผู้ใดผู้ขนาดผูกแขนทหารมัน ทางแม่ทางผู้ใดทางบ้านปากซองแม่นบ่อีแม่ เออทางบ้านปากซองผู้ละผูกสามร้อยบาทเนาะ ผูกแขน ผู้แก้วอีก ยี่สิบบาท โอ้ผู้แก้วไหมเป็นทหารกันครับก็บาทเนี่ย อ่า แต่ผู้ใดเป็นผู้แก้วทหารก็จะได้เป็นทหารเนี่ย อ่า บ่เป็นทหารฝึกสามมือหนีจากกองจากกองฝึกมาบ่ได้เด้ ห้ามหนีเป็นเด็ดขาด ชาติชายชาติทหารห้ามหนีทหาร ถ้าหนีทหารเนี่ยถือว่าเป็น บ่แมนชายทะบ่แมนชายไทย ให้คิดไว้อันนี้ฝากฝากไว้อยู่สิฝากไว้อยู่ ห้ามหนีทหารเด็ดขาดต้องต้องอยู่ต้องครบ ต้องอยู่เต็มร้อยเขาอยู่ได้เขาต้องอยู่ได้ เขาทำได้เราต้องทำได้คนร้อยกว่าคนไปอยู่ร่วมกัน ต้องปฏิบัติให้ อยู่น้ำกันได้ เขาอยู่ร้อยกว่าคนเจ้าของร้อยหนีสองคนอันนั้นอยู่อันนั้นบ่ได้ บ่ได้ แม้นสิร้อยหนีไปได้เพิ่นก็นำมาหอดบ้าน นำมาหอดบ้าน การจะหนีทหารเนี่ยห้ามคิด ยายไปคิดสิหนีทหารเด้อลูกหลานเด้ ฝากไปก่อน นะ ให้อยู่ดีไม่แห้ง แม่ใหญ่ท่องเลี้ยง เอาผูกทั้งแขนทหารผูกทั้งแขนโอ้ยเป็นไรเอา เอาดีใจนำ อ่า อันนี้ก็พออำพร เพิ่นก็ขึ้นมาสิผูกสองร้อยอยู่ดอกมื้อเช้านี่แต่ว่าคำมากอะผูกจักหกสิบบาทก็ว่าเป็นหยังอ่าตอนนั้นตอนขึ้นไว้ซื้อ <laughs> เอาคือได้ใจไว้สามร้อยแต่ว่าผูกดีๆก็ตามเออตามนั่นนั่นละ เออตามกำลังเขาผูกแขนก็ให้อยู่ดีมีแห้งคือเก่านั่นละถ้าใดก็ได้ เออตอนนี้ก็ให้อยู่ดีไม่แห้งผูกแขนให้อยู่ดีไม่แห้ง อีกเดือนพฤศจิกา ไปรายงานตัวเขากอง พันหรือกองร้อยกองฝึก ก็สิอีกรูปแบบนึงจะไปคิดว่าโอ้ยอยู่บ้านกูสำบาย บัดกูมาเป็นทหารผู้นั้นสั่งผู้นี้สั่งพ่อแม่กูบอกก็บ่ได้บ่แม่นเนาะบ่แม่นเพราะว่าเขาเข้าไปในกองร้อยกองฝึกแล้วมันสิอีกเป็นรูปแบบหนึ่ง อ่ามันสิอีกรูปแบบหนึ่ง แต่เขาต้องใจเข้มแข็งต้องใจเข้มแข็งกับการเป็นทหาร การรับใช้ชาติ <laughs> จงภูมิใจที่เกิดมาเป็นชายไทยได้เป็นได้ได้รับใช้ชาติใช้ชาติ จงภูมิใจเลย เพราะว่ารับมาแล้ว ผ่านสนามรบมาแล้วผู้เบาอยู่นี่ อ่ามีบัตรผ่านศึกพร้อมอ่า อ่า ให้อยู่ดีมีแห้ง เอาตรงเข้าตรงภาคภูมิใจเลย อ่าก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับมาร่วมงานวันนี้ แล้วก็ข้าวปลาอาหารนะครับหลังจากที่เฮาผูกแขนแล้วก็เชิญรับประทานอาหารเด้อ แม่ครัวเด้อเบิ่งเด้อบาดเนี่ย แม่ครัวอย่าไปอยู่ไกลหลายอยู่กลางทางหมดแล้วบ่เบิ่ง <laughs> เออ เบิ่งมีเบิ่งน้องมาเดี๋ยวผ้าใดเพิ่นบ่ทันได้มีแนวกิน เออวันย่ำเพิ่นกลับแล้วโอ้ยลืมเอานั่นมาออกไม่เพิ่นลืมอันนี้ออกไม่เพิ่นลืมเนี่ยบ่ได้เด้ เอามีอันไหนก็เอาออกมาบาดนี่มีอันไหนก็ออกมานะครับมาต้อนรับเอ่อต้อนรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ต้อนรับพี่น้องเฮา เอ่อเอิ้นเพิ่นมาแล้วเฮาก็ได้ใดเพิ่นสิสมบูรณ์แบบ ก็หามา <laughs> ผูกแขนทหารเนาะบอกให้เพิ่นก่อนสั่น <laughs> อ้าวขอบคุณเลยพ่อใหญ่เอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ่า นี่ก็ทหารคือกันนะเนี่ยผูกแขนกันนี่เนี่ย อ่า อยู่ใช้กระซังถึงเวลาก็ต้องได้ไปรับใช้ชาติ ชาตินะครับ แม้แต่ไหนผมก็ต้องฝึกนะคำปฏิญาณตนของทหารชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะจงรักภักดีเทิดทูนไว้นี่อันนี้เป็นคำปฏิญาณตนของทหารอยู่แล้ว ข้าจะรักษาไว้ถึงพระบรมเดชานุภาพแห่งพระราชอาณาจักรเจ้า ผู้ใดเขาเป็นต้องปฏิญาณตัวนี้นะครับต้องปฏิญาณ เอานะครับจะได้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่แม่ ครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลนะครับพี่น้องทุกหมู่บ้านนะครับที่มาในงานนี้เอาเชิญเลยครับเด้อบ้านนี้เชิญ รับประทานอาหาร เอาก็ต้อนรับไปเรื่อยๆหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจเสร็จสิ้นทาง ผูกแขนแล้วนะครับเสร็จสิ้นทาง พิธีการทางพราหมณ์แล้วนะครับการที่ได้ รับประทานอาหารแล้วผู้ใดอยากสนุกสนานต่อนะครับก็เชิญนะครับก็ที่มีการ สังสรรค์นะครับนันทนาการนะครับก็ประมาณฮอดเที่ยงคืน หลังจากเที่ยงคืนเราก็สิขออนุญาต ปิดเที่ยง เนาะก็สิเปิดโอกาสให้ อ่า ถ้าผู้ใดอยากสนุกสนานก็มาสนุกสนานนำกัน
สู้สู้ โอ้ยเข้าเดียว จังไรกัน ผูกแขนไปนะครับให้มันออกทหารก่อนเด้อ ผูกรู้ไว้เด้อ
หลายๆได้ผูกให้อยู่ดีมีแห้ง ยศนีทหารคนที่ว่าได้ใจสู้ลูกผู้ชาย เงินเดือนหลายกว่านี้อยู่บ่ได้บวกไงเด้อใจไปอยู่เอา
ขอให้มุ่งมั่น ไงก็คือโอ้ย
เอาเว้าความจริงเนาะ
เอามุ่งมั่น พยายาม
ผู้ผู้มีประสบการณ์กำลังสอนอยู่อ่ะ
มันบ่ บ่บ่หนักบ่หนายังบ่ บ่บ่หนัก บ่บ่หนัก บ่บ่หนักบ่หนายังบ่คันเฮามุ่งมั่นได้เป็นฮอดน้ำพันใน
พระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระสงฆ์หลาย โอ้ดี ไม่ใช่
อันนี้ก็ร้าน
นี่ไปไม่ใช่ผู้ไปผู้สวกโซ่จะมาพาดฟันจะมาเบียด
หากินตั้งนาน
กินน้ำเที่ยงกันนะย่างน้ำเที่ยงกันนะ
เป็นทหารนี่ดีแล้วเหรอเด้ออย่าเป็นทหาร
เพื่อนเห็นป่ะเนี่ยตอนนักเรียนนะสิบเลย
นี่ยังแมนต่อเลย
ต่อเลย
ป้ามาแม่
เดี๋ยวปาดไข่
เอานนท์ผูกแขนเงิน นนท์ ผูกแขนวะ
อยู่นี่ ถูกแล้ว
เอาเตียงกำลังเตียงเตียง ถูกแล้วปะ
ถูกแล้วครับ
ใจดีด้วย
แล้วแม่แม่กำลังกัน เดี๋ยวยายนวลกำลังตักน้ำแข็งอยู่ บอกผู้ใดไปตักแทนให้เพิ่นนะถือข้าว
เพิ่นมาเรื่อยๆอยู่
อ่าเชิญนะครับเด้อ
นี่ยัง
อ่าเสียงขาดไปหน่อยนึงค่าตอนรับแขกอยู่ อ้าวป้าดอย่าไปให้เราคุณนายกำนันกับกำนันเชิญครับเชิญพี่ละเข้ามาทางหลังพี่ละมาอยู่ทางหลังก่อน
อ่ามีน้ำมาล่ะมีน้ำมาล่ะ
อ่าไปทางหน้า
แค้นเดี๋ยวบัดนี้
อ่า
จะเพิ่มกลืนจะเพิ่มกลืนมันสิแค้น
เอาเอาตามสะดวกนะครับตามสะดวกเอาเชิญครับเชิญโอ้
มันหนาวแต่ฝนมาทันดอกว่า ก็เพื่อนอยู่เตียง
เบื้องหลัง พี่หน้าไปทางไหน ยังว่าอยู่พี่หน้าไปทางไหน
ถ่ายรูป
ฮะ อยากถ่ายรูป
น้ำตากว้างอยู่
ว้า
เออแล้วน้ำตากว้างว่ามันไผล่ะ
ยังว่าอยู่
ให้เบิ่งว่าตอนแย่อหย่างก็รุ่นรุ่นหลานสิรุ่นลูกไหม
โอ้ ว้า
อ่ะอุ้มอุ้มกันดีๆเด้อยายอ่องถ่ายรูปดูยายอ่อง รุ่นหลานสิรุ่นลูก โอ้ยรอติมื้อนี้รอรอติ หรือสิไปสู่กิน ไปนั่งน้ำหมาย
เห็นไหมเห็นไหมเขายูหน้าออกน่ะเขายูหน้าน่ะน่ะ
วัดได้เขากล้องบ่
บ่บ่เขาบ่เขา ยิ้มแน่เร็ว ยิ้มแน่เร็วยายอ่องเบิ่งแต่เงินไหลยิ้มแป๊บนึงเร็ว
เบิ่งมึงมึงไว้หน้า
นิสานิสา นิสา โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้หน้าหน้าวุดรอเหลียวเบิ่งแต่หน้า
ว่าหนึ่งสอง
อ่ะพี่ก่อนเออพอก่อนเดี๋ยวเขากำลังนั่น
กำลัง
จักปีเขาจะโย สองปีเพื่อสองก็บอก ไอ้มันครบสองปีแล้วจะลอยนี่จากมาแล้ว
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าว จากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมั่นหมาย คำอ้ายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจเส่งห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมหมากกะถิน ถึงกินสะตอพักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกะถินบ้านเฮา คน เอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจึงพอกันน้อ เฮา น้องสิตาวขึ้นถิ่นกะถิน คำอ้ายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจเส่งห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมหมากกะถิน ถึงกินสะตอพักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกะถินบ้านเฮา คน เอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจึงพอกันน้อ เฮา น้องสิตาวขึ้นถิ่นกะถิน